โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง sSKENGSs นะครับ วันนี้เราก็จะมาจับแจกรางวัลกันนะครับโอเคสำหรับคลิปเมื่อคราวที่แล้วนะครับ จะแจกเบียร์ในวันเด็กนะครับมา ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มผู้โชคดีนะครับ ซึ่งโอ้โห สาวซะไปไม่ถูกกันเลยทีเดียวเชียว ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาร่วมแข่งขันนะครับ ชิงรางวัลกับเรานั้นโอ้โหล้นหลามมากนะครับ ผมนี่ทำฉลากมาแบบจับกันแทบไม่ทันเลยนะครับ โอเค นะครับ ก็มีด้วยกันทั้งหมด4ท่านนะแต่เรามี3รางวัลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง จับฉลากกันเลย โอเค ซึ่งนะสุ่มๆไว้นะประมาณนี้ ซึ่งนะครับ เราจะใช้กติกายังไงนะ ใช้สับนับออกนะครับ1คนเท่านั้นนะ เพราะว่าเรามีแค่3รางวัลแต่มี4คน โอเค เราใช้อะไรนะ
ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะคะ
โอเค มานับกันเลย เริ่มนะครับ ไหนนะ ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่งโอเค โอ้โห อันนี้ <laughs> ถูกดีดออก ทำไมเสียงมันดีใจไหมโอเคแล้วเราก็จะ <laughs> ได้มาด้วยกัน3ท่านนะครับ มาเดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้คือ ฟุบอ้าว ท่านแรกนะครับคือคุณคิลเลอร์เกม ท่านที่2ใครกันหนอ อ้าว หมีเองไง โอ้โห แต่มีชื่อช่องเขายาวมากเลยนะครับ เราเอาสั้นๆแค่นี้นะครับ แล้วก็คนสุดท้ายครับงออ้าว นี่คือท่านอาร์มล็อกโคโรของเรานั่นเอง โอเคครับ ก็ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะติดต่อไปทางอีเมลนะครับ แล้วก็จะส่งไปรษณีย์ของไปให้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน bye bye เอาตอนนี้นี่